สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พามาพบกับสวนบอนสี Enjoy และไม้ด่างนะคะ ต้นนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาดูต้นหัวใจเศรษฐีนะคะ ต้นหัวใจเศรษฐีที่บ้านเรานะคะ อันนี้ก็จะเอา มาจากต้นใหญ่นะคะ เราก็ตัด มาแล้วเราก็เอามาใส่ไว้ในกระถางนะคะ ถ้าว่างๆนะคะ เราก็จะ เอามาทำจำนวนนะคะ เพราะว่าต้นมันโตแล้วนะคะ ต้นนี้นะคะชอบแดดจัดๆนะคะ เราปลูกไว้ เราปลูกไว้บางทีก็ไม่ได้รดน้ำต้นไม้นะคะ ไม่ได้รดน้ำต้นไม้มันก็ไม่ตายนะคะ แล้วก็ใบสวยเป็น เป็นทรงทรงสวยเลยทีเดียวนะคะ ใบก็คล้ายๆรูปหัวใจนะคะ รูปหัวใจเลยดูใกล้ นี่จะมีความด่างนะคะ มีความด่าง ด่างเหลืองๆทองๆขอบๆ ตรงกลางก็จะเป็น สีเขียวๆนะคะ แล้วก็จะตรงกลางนะคะ พื้นใบเป็นสีเขียว ตรงกลางก็จะออกเป็นสีเหลือง ขอบก็จะเป็นสีเหลือง แล้วก็ใบเนี่ยก็จะเป็นรูปหัวใจ เขาเชื่อกันว่า ถ้ามีแล้วนะคะ ถ้าปลูกไว้ จะ มีความมั่นคงนะคะ แล้วก็อายุยืน อบอุ่น นะคะ แล้วก็จะมีความร่มเย็นเป็นสุข ใบสวยสะดุดตานะคะ ใบก็จะคล้ายหัวใจ แล้วก็จะเป็นไม้มงคลด้วย เชื่อกันว่าผู้ใดได้ปลูกไว้จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วความสุขความโชคดี ต้นหัวใจเศรษฐีเป็นไม้ผลัดใบสูงไม่เกินเจ็ดเมตร ลำต้นก็จะเป็นออกเป็นสีเทาๆนะคะ นี่จะเป็นไม้มงคลนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากๆนะคะ นี่ที่สวนบอนสีของเรานะคะ มีไม้ด่างสวยๆด้วยนะคะ แข็งแรงนะคะ ต้นแข็งแรงด้วยนะคะเนี่ย นี่ใบสวยงาม ใบสวยงามเป็นรูปหัวใจเลยทีเดียว ปลูกง่ายนะคะ ปลูกง่าย